ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DK AutoGarage วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองในปีนี้ นั่นคือ Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า รถกระบะดีไซน์ใหม่ที่ผสมผสานความดุดัน เทคโนโลยีและสมรรถนะไว้ในคันเดียว Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่ของสายพันธุ์ไฮลักซ์ที่เรารู้จักกันดีซึ่งในเวอร์ชันใหม่นี้ไม่ใช่แค่การปรับหน้าตาเท่านั้น แต่ยังมีการอัปเกรดเทคโนโลยีการตกแต่งภายในและขุมพลังที่น่าจับตามองมาก เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมหน้าตาที่โฉบเฉี่ยวทันสมัยยิ่งขึ้น ด้วยกระจังหน้าทรงใหม่ขนาดใหญ่ ไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light เสริมความโดดเด่นให้กับด้านหน้า กันชนดีไซน์ใหม่เพิ่มความบึกบึน และเส้นสายที่คมชัดทั่วทั้งตัวรถ ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ทันสมัยขึ้น เสริมด้วยล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ ตัวรถดูแข็งแกร่งและมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ส่วนด้านท้ายมีการออกแบบโคมไฟท้ายแบบเลดทรงใหม่พร้อมฝากระบะท้ายที่ดูพรีเมียมและลงตัวกับภาพรวมของรถอย่างมาก สำหรับภายในห้องโดยสารถือว่าโตโยต้าจัดเต็มมากในรุ่นนี้แดชบอร์ดใหม่ดูทันสมัยมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบสั่งการด้วยเสียงและจอแสดงข้อมูลผู้ขับแบบดิจิทัลที่สามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต เบาะนั่งหุ้มหนังแท้มีระบบปรับไฟฟ้าและระบบอุ่นเบาะในบางรุ่น พร้อมแผงประตูและคอนโซลตกแต่งด้วยวัสดุแบบพรีเมียม เพิ่มความหรูหราให้กับห้องโดยสาร ผู้โดยสารด้านหลังยังมีพื้นที่มากขึ้น พร้อมช่องแอร์และพอร์ต ยู เอส บี สำหรับการชาร์จอุปกรณ์ ด้านขุมพลัง Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดมากกว่า ห้าร้อย นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน มีข่าวลือว่าทางโตโยต้ากำลังพัฒนารุ่นไฮบริดดีเซลสำหรับตลาดบางประเทศ ซึ่งหากมีการนำเข้ามาจำหน่ายในไทยในอนาคต ก็จะถือเป็นอีกก้าวสำคัญขององค์การพัฒนาไฮลักซ์สู่ความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ในด้านความปลอดภัย Toyota Hilux Travo สองพันยี่สิบห้า ติดตั้งระบบความปลอดภัยขั้นสูงอย่าง Toyota Safety Sense ซึ่งประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง นอกจากนี้ยังมีระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์จอดรถหน้าหลังระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองปลอดภัยมากขึ้น กระบะหลังยังคงจุดแข็งเรื่องความแข็งแรงและการบรรทุก รองรับน้ำหนักได้มากกว่า หนึ่ง ตันพร้อมช่องเสียบปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์และระบบไฟส่องสว่างในกระบะช่วยอำนวยความสะดวกเวลาทำงานหรือออกทริปกลางแจ้ง โตโยต้า ไฮลักซ์ Travo สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวัน การบรรทุกงานหนักและการผจญภัยนอกถนนเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ครบทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์ความแรงความปลอดภัยหรือความสะดวกสบาย หากคุณกำลังมองหารถกระบะรุ่นใหม่ที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ โตโยต้า ไฮลักซ์ Travo สองพันยี่สิบห้า คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับ ไฮลักซ์ Travo สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง ดี เค Auto Garage เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ